Company Snapshot ค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะเราจะมีการพูดคุยนะกับผู้บริหารนะคะจาก NDR คุณชัยสิทธิ์นั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันหน่อยสิว่าเอ๊ะในส่วนของทิศทางนะคะนะธุรกิจในส่วนของการผลิตยางรถจักรยานยนต์เป็นอย่างไรบ้างนะคะนะก็นานมากแล้วนะที่ไม่ค่อยได้พูดคุยกับทางผู้บริหารนะคะเพราะว่า
ค่ะ
หลังจากนี้ก็มีการไปทำธุรกิจนะทำให้ธุรกิจให้มีการเติบโตแล้วก็ตอนนี้นะน่าจะพูดคุยกันได้แล้วนะคะพูดถึงทิศทางธุรกิจและการเติบโตของเขาหน่อยดูซิว่าเอ๊ะการไปลงทุนในต่างประเทศหรือว่าการส่งออกตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะขออนุญาตต้อนรับนะคะผู้บริหารนะคะคุณชัยสิทธิ์นะคะกรรมการผู้จัดการจากบริษัท ND Rubber จำกัดมหาชนหรือว่าตัวย่อนั่นก็คือ NDR ตอนนี้อยู่นะคะในซูมกับบอลแล้วก็พี่จิมแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
คุณชัยสิทธิ์ได้ยินบอลชัดเจนนะคะ
ได้ยินชัดเจนครับ
โอเคอันดับแรกค่ะขออนุญาตให้แนะนำก่อนว่า NDR ของเราประกอบธุรกิจอะไรยังไงบ้างคะ
ครับก็ NDR เลยธุรกิจตอนเริ่มต้นเราก็จะเป็นยางรถจักรยานยนต์เป็นหลักนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนยานยนต์เราผลิตยางรถจักรยานยนต์ภายใต้แบรนด์ ND Rubber จำหน่ายในประเทศไทยแล้วก็ส่งออก ไปในภูมิภาคเอเชียนะครับแล้วก็ไปยุโรปแล้วก็มีจำหน่ายผลิตแบรนด์ FKR จำหน่ายอยู่ที่ประเทศมาเลเซียครับ
อืม
ค่ะแนวโน้มนะคะในส่วนของไตรมาส2นะคะหลังจากโอ้ตอนนี้ผ่านมาต้องบอกว่า4เดือนจะใกล้จะ5เดือนแล้วทิศทางเป็นยังไงบ้างคะสำหรับไตรมาส2แล้วก็ครึ่งปีแรก
ไตรมาส2เองเนี่ยก็ถ้าเทียบกับไตรมาส1ที่ผ่านมาเนี่ยแนวโน้มไตรมาส2ก็น่าจะ ดีขึ้นเล็กน้อยนะครับในภาวะถ้าเทียบกับไตรมาส1ตอนไตรมาส1เนี่ยเราเกิดภาวะเรื่องของความไม่สงบเรื่องรัสเซียยูเครนก็
ค่ะ
ทำให้เกิดเงินเฟ้อแล้วก็เกิดต้นทุนพลังงานที่พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็ต้นทุนวัตถุดิบที่ขยับตัวต่อเนื่องมาจากปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ในไตรมาส2เองเนี่ยถามว่าต้นทุนต่างๆก็ยังมีการขยับขึ้นแต่ขยับขึ้นในอัตราที่ชะลอตัวลงนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของเราเองเนี่ยเราก็มีการปรับในลดในเรื่องของโปรโมชั่นปรับลดในเรื่องของ discount แล้วก็ทำให้เราค่อยๆขยับตัวราคาขายรายได้ค่อยๆเพิ่มขึ้นมาในไตรมาส1แล้วก็ในไตรมาส2ตามลำดับนะครับดังนั้นในไตรมาส2เนี่ยเราคิดว่าเราน่าจะมี
ค่ะ
margin ที่ดีขึ้นจากไตรมาส1เล็กน้อย นะครับก็น่าจะได้ผลประกอบการโดยรวมๆน่าจะดีกว่าไตรมาส1ครับ
ค่ะ อย่างนี้เราน่าจะเห็นผลประกอบการนี่เป็นบวกหรือว่าตัวเขียวได้ไหมคะจากที่ไตรมาสหนึ่งเรามีติดลบไปเล็กน้อย
ก็ไตรมาส1เราติดลบไปเล็กน้อยประมาณ 300,000 บาทนะครับก็ไม่ได้เยอะมากก็คิดว่าไตรมาส2น่าจะควรจะกลับมาเป็นบวกนะครับไม่น่าติดลบแล้วครับ
ค่ะ ค่ะค่ะพูดถึงเรื่องการบริหารต้นทุนหน่อยค่ะเพราะว่าโอ้โหราคาวัตถุดิบมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นทุกสิ่งอย่างอันมันมีผลกระทบต่อการผลิตของเราหรือไม่แล้ว NDR เรามีวิธีการรับมืออย่างไรบ้างคะ
จริงๆต้นทุนเนี่ยผมคิดว่ากระทบกับทุกๆอุตสาหกรรมนะครับที่เป็นโรงงานการผลิตเพราะว่าในเชิงต้นทุนพลังงานต้นทุนวัตถุดิบทุกอย่างขึ้นหมดในส่วน
ค่ะ ค่ะ
NDR เนี่ยเราก็มีการปรับตัวค่อนข้างเร็วนะครับตอนนี้เนี่ยในส่วนของวัตถุดิบตัวไหนที่เรามองว่ามีแนวโน้มราคาขึ้นต่อเนื่องเราก็มีการตุนสต็อกไว้บ้างนะครับเพื่อให้ใช้ได้ล่วงหน้าไปประมาณสัก2เดือน3เดือนนะครับสำหรับในส่วนของ ต้นทุนพลังงานที่ยังขยับสูงขึ้นนะครับ
ค่ะ
เราก็ มีการวางแผนตอนนี้กำลัง study ในโปรเจกต์ที่จะทำโซล่าเพิ่มนะครับจริงๆเราใช้
ค่ะ
solar roof อยู่แล้วก็ประหยัดพลังงานไฟฟ้าไปได้ระดับหนึ่งตอนนี้ก็กำลังศึกษาอยู่คาดว่าจะเพิ่มตัว
อืม
solar roof นะครับเพื่อให้เราลดการใช้ไฟฟ้าจากพลังงานที่เป็นส่วนกลางมากขึ้นก็ทำให้ลดต้นทุนลงได้
อืมค่ะ
ครับตอนนี้ก็จะเป็นการปรับตัวเพื่อที่จะแก้ปัญหาในส่วนของเงินเฟ้อที่เรามองว่าน่าจะยังเป็นปัญหาระยะยาวอยู่
อืมค่ะเงินเฟ้อเนี่ยมีการกระทบในส่วนของการดำเนินธุรกิจของเรามากน้อยขนาดไหนคะเรามองยังไงบ้าง
กระทบเยอะเลยครับเพราะว่าหนึ่งเลยฝั่งต้นทุนเนี่ยกระทบเราโดยตรงนะครับในฝั่งของผู้บริโภคเองในฝั่ง
ค่ะ
demand เนี่ยเขาก็ถูกผลกระทบเพราะว่าสินค้าทุกอย่างข้าวของเครื่องใช้ทุกอย่างแพงขึ้นหมดเพราะนั้นผู้บริโภคเองเนี่ยก็พยายามที่จะประหยัดเงินเพื่อที่จะใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นนะครับเพราะนั้นอันนี้เนี่ยก็เป็นปัญหาที่เราจะต้องพยายามควบคุมต้นทุนเราให้ขึ้นมากนะเพื่อที่เราจะได้ไม่ขยับราคาสินค้าขึ้นมากนะ
ค่ะ ค่ะ
จะได้ไม่กระทบกับผู้บริโภคครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้แอบถามเราคิดว่าเราน่าจะเอาอยู่ไหมคะเกี่ยวกับการในเรื่องของการคุมต้นทุนแล้วก็ไม่ปรับราคาสินค้าเพิ่มขึ้น
ผมคิดว่าทุกวิกฤตเป็นโอกาสนะครับจริงๆเนี่ยในแต่ละวิกฤตที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยหาทางออกนะครับแล้วก็แก้ปัญหา
ค่ะ
ในขณะที่เราช่วงระหว่างวิกฤตเนี่ยมันอาจจะมองเหมือนกับว่าเอ้ยทำไมแก้ปัญหาแล้วยังไม่เห็นผลหรือว่าได้ผลน้อยแต่ว่าไอ้สิ่งที่เราทำลงไปเนี่ยมันจะเป็นผลระยะยาวนะครับหลังจากที่วิกฤตจบเนี่ยสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจะเป็นผลตอบแทนที่กลับมาในระยะยาวอย่างเช่นสมมติเราลงทุนเรื่องโซล่าไปเนี่ย
อืม
ในเบื้องต้นเนี่ยมันอาจจะแค่ช่วยประคองให้ต้นทุนเราไม่ขยับขึ้น มากนะ เราอาจจะยังไม่ได้เห็นประโยชน์หรือ margin จากมันในทันทีแต่หลังจากวิกฤตจบเนี่ยเมื่อต้นทุนต่างๆลงมาเนี่ยแต่เรายังมีต้นทุนตรงนั้นที่ถูก
ค่ะ
save ไปแล้วเนี่ยนะครับมันก็ทำให้ margin ในระยะยาวเราดีขึ้นผมคิดว่าอันเนี้ยเรามองในภาพระยะไกลเนี่ยตัวนี้เองจริงๆก็ต้องถือว่ามันเป็นโอกาสในวิกฤตเหมือนกัน
ค่ะอ่ะโอเคบอลอยากทราบในส่วนของตัว ในประเทศกับต่างประเทศตอนนี้คำสั่งซื้อเป็นยังไงบ้างเล่าสถานการณ์ให้ฟังของทั้งสองขาหน่อยค่ะ
ต่างประเทศเนี่ยตอนนี้หลายๆประเทศก็จริงๆสถานการณ์ไม่ต่างกันในบ้านเรานะครับเราก็ยังมีกำลังซื้อส่งออกไปได้ตามปกติจะมีล่าสุดก็คงจะมีแค่ที่ลาวที่ตอนนี้มีปัญหาเรื่องน้ำมันขาดแคลนนะครับในประเทศเราเองก็อาจจะทำให้มีปัญหาเรื่องการขนส่งบ้างนะครับแต่ว่าเราก็ยังได้รับออเดอร์คำสั่งซื้ออยู่เป็นปกตินะครับก็ต้องดูว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผลกระทบเนี้ยจะยาวไหมถ้ายาวอาจจะมีปัญหาเรื่องการขนส่งข้ามไปลาวบ้างนะครับแต่ว่าก็ไม่น่าจะกระทบเราเยอะมากในประเทศเองเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของ demand เรื่องของ กำลังซื้อของผู้บริโภคแต่ผมคิดว่าหลังจากที่เราเริ่มเปิดประเทศมากขึ้นมีนักท่องเที่ยวเข้ามามากขึ้นก็น่าจะเพิ่มรายได้ให้กับ ภาคประชาชนมากขึ้นนะครับกำลังซื้อก็อาจจะมีการกลับมาในระยะ 2-3 เดือนข้างหน้าเนี่ยเราน่าจะเห็นกำลังซื้อกลับมาดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
ก็น่าจะทำให้ demand มากขึ้นก็คิดว่าตรงนี้น่าจะสามารถมาแก้ปัญหาในเรื่องของเงินเฟ้อที่มันกระทบพวกเราอยู่ได้
อืมค่ะ
ค่าเงินบาทนี่มีผลอะไรกับเรามากน้อยแค่ไหนคะเพราะตอนนี้เริ่มจะแข็งๆลงมาแถว 34.32 แล้ว
จริงๆค่าเงินบาทเองเนี่ยไม่ได้มีผลกับเรามากนักนะครับเพราะว่าเราใช้วิธีการ hedging ในรูปสกุลเงินดอลลาร์ไว้เพราะเรามีทั้งนำเข้าวัตถุดิบแล้วก็มีส่งออกในรูปดอลลาร์เพราะฉะนั้น
อืม อืม
เวลาเราส่งออกเป็นดอลลาร์ครับเราก็จะฝากไว้เป็นดอลลาร์เพื่อเอาไปจ่ายในส่วนของวัตถุดิบที่นำเข้า เพราะฉะนั้นตัวค่าเงินเองเนี่ยก็อาจจะไม่กระทบกับเรามากนะ
ค่ะ
แต่ว่าในช่วงที่ค่าเงินอ่อนเนี่ยเราก็อาจจะได้ประโยชน์ในเรื่องของการส่งไปที่ประเทศมาเลเซียเพราะว่าเราส่งไปมาเลเซียที่บริษัทลูกเราเนี่ยเราส่งเป็นริงกิตพอเวลาค่าเงินบาทอ่อนเนี่ยเราก็ได้รับเป็นเงินบาทมากขึ้นก็ทำให้เราชะลอเรื่องของการขึ้นราคาที่มาเลเซียได้ก็ทำให้การแข่งขันที่มาเลเซียนะก็ยังสามารถแข่งขันกับคู่แข่งได้อยู่
อืม ค่ะ อื
ครับ
อืม
มค่ะเป้าหมายปีนี้นะคะเรามีการวางเป้าหมายการเติบโตไว้อย่างไรบ้างและจะเติบโตมาจากจุดไหนยังไงบ้างคะ
จริงๆปีนี้เราวางว่ารายได้เราน่าจะกลับไปแตะที่ระดับสูงสุดที่เราเคยทำก็คือประมาณ 1,000 ล้านนะครับเราก็วางว่าปีนี้จริงๆเราอยากให้มีรายได้กลับไปที่900ถึง
ค่ะ
1,000 ล้านซึ่งไตรมาสแรกเนี่ยเราปิดรายได้ไปที่ประมาณสัก200นะครับประมาณ200ปิดไปแล้วไตรมาส 2เนี่ยเราคิดว่ารายได้เราน่าจะดีกว่าไตรมาส1เล็กน้อยนะครับรวมครึ่งปีเนี่ยเราก็น่าจะได้สัก400กว่าล้านนะครับก็ครึ่งปีหลังเนี่ย
ค่ะ
โดยปกติก็จะมีตัวเลขที่ดีกว่าครึ่งปีแรกนะครับก็น่าจะทำให้ได้ใกล้เคียงครับระหว่าง900ถึง 1,000 ล้านเราน่าจะยังได้รายได้ตามเป้าอยู่ ครับ
ค่ะ
อืม
ถามในตอนนี้หน่อยค่ะราคาน้ำมันมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นทุกคนเนี่ยเริ่มหันมาในส่วนของพวกยานยนต์ ไฟฟ้าหรือว่าพวก EV เราเองก็ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าไปร่วมมือกับพันธมิตรเพื่อผลิตรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าตรงนี้มองเป็นยังไงบ้างและปัจจุบันความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างแล้วคะ
จริงๆเรามองตัวนี้มันเป็นเทรนด์อุตสาหกรรมที่ต้องมาอยู่แล้วเราถึงได้กระโดดเข้าไปร่วมมือกับพันธมิตรที่ผลิตรถจักรยานยนต์ไฟฟ้านะครับซึ่งเราเข้าไปตั้งแต่ปีที่แล้ว
ค่ะ
เทรนด์ตัวนี้ผมคิดว่ายังไงก็มาเพราะว่าน้ำมันเองเนี่ยต่อให้สงครามจบน้ำมันจะถูกลงยังไงก็ตามการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าก็ยังประหยัดพลังงานอยู่นะครับมันมีข้อดีหลายด้านมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของต้นทุนของผู้บริโภคเองหรือเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่ทำให้โลกสะอาดขึ้นมลพิษลดลงแล้วเรื่องของ PM 2.5 ที่เรามีในเมืองใหญ่ๆเนี่ยถ้ารถเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้าทั้งหมดเนี่ยมันก็จะลด PM 2.5 ลงได้ นะครับในส่วนของเราเองเนี่ยเรามองว่ายานยนต์ไฟฟ้ายังไงก็มา
ค่ะ
ทีนี้เราไปลงทุนใน e-tran เองที่ทำ EV เนี่ยในปีที่แล้วเองจริงตอนแรกเราตั้งเป้าว่าต้องการให้ได้สัก1,000 คันนะครับแต่ปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
จริงๆเราออกไปได้ประมาณสัก300 คันถามว่าจริงๆออกทำไมถึงออกไปได้แค่300การออกไปได้300เนี่ยไม่ใช่ว่าเราไม่มี demand นะครับจริงๆเนี่ยเรามียอดความต้องการเนี่ยทะลุ1,000 คันด้วยซ้ำในช่วงปลายปีที่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าด้วยความที่เราไปลงทุนกับสตาร์ทอัพแล้วก็เป็นเรื่องของ R&D เป็นเรื่องของการเริ่มต้นใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องยอมรับว่าหลังจากที่เรา launch ล็อตแรกออกไปแล้วเนี่ยมันก็มีบาง part บางอุปกรณ์ที่มันอาจจะยังไม่คงทนเพียงพอการที่ไรเดอร์จะใช้ นะครับเราก็เลยโฮการผลิตไว้แล้วก็มีการเปลี่ยน
ค่ะ
part supplier เพื่อจะปรับให้รถเนี่ยดีขึ้นก่อนที่จะส่งมอบอีกครั้งหนึ่ง
อืม ค่ะ
นะครับ มาถึงต้นปีเนี่ยเราก็มีผลิตอีกล็อตหนึ่งนะครับที่มีการปรับปรุงไปแล้วบางส่วน นะครับไปณปัจจุบันเนี่ยเรามีรถอยู่มาสัก500กว่าคันเกือบ600คัน
ค่ะ
นะครับที่ออกไปสู่มือไรเดอร์แล้วก็เรามียอดจองเนี่ยอยู่ในมือเนี่ยที่ต้องการจะใช้รถเนี่ยนะจนถึงณวันนี้มียอดจองเข้ามาหาเราเนี่ยถึง
ค่ะ
7,000 กว่าคัน
อืม
นะครับตอนนี้เรากำลังวางรายผลิตที่ปรับปรุงในเรื่องของ
ค่ะ
part ในเรื่องของคุณภาพทั้งหมดเนี่ยนะครับซึ่งรายผลิตที่เราวางไว้เนี่ยน่าจะเสร็จประมาณสักเดือน7ก็น่าจะเริ่มผลิตได้ประมาณเดือน8เราก็พยายามจะเร่งการผลิตภายในตั้งแต่เดือน8ไปจนถึงสิ้นปีเนี่ยคาดว่าปีนี้เราน่าจะผลิตได้ประมาณสัก
ค่ะ
4,000 ถึง 5,000 คัน
อืมค่ะค่ะแต่ก็ยังมั่นใจว่าเราน่าจะทำได้ตามเป้าหมายใช่ไหมคะ
ถึงวันนี้จริงๆก็ยังมั่นใจอยู่นะครับว่าเราน่าจะทำได้ EV ตอนนี้อุปสรรคไม่ใช่เรื่องของความต้องการอุปสรรคเป็นเรื่องของ
ค่ะ
supply มากกว่านะครับ
อืมค่ะ
เราเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยมันในเรื่องของยานยนต์เนี่ยมันก็จะมีเรื่อง chip shortage แล้วก็มีเรื่องของแบตเตอรี่ที่อาจจะ
ค่ะ
ราคาขึ้นแล้วก็มีเรื่องของ ปัญหาการขาดแคลนอยู่บ้างนะครับในเรื่องของ
ค่ะ
chip shortage เนี่ยเราก็ได้มีการทำร่วมมือกับซัพพลายเออร์ในประเทศรายหนึ่งนะครับทำวิจัยร่วมกันเพื่อที่จะพัฒนาตัว controller ของเราเองเพื่อที่จะได้ไม่ต้องนำเข้ามาจากต่างประเทศก็จะได้แก้ปัญหาเรื่อง shortage เหล่านี้นะครับแบตเตอรี่เองเราก็มี
อืม
sign contract ไว้กับซัพพลายเออร์ที่ประเทศจีนแล้วนะครับเราก็มั่นใจว่าแบตเตอรี่เราเองก็จะไม่ขาด ครับ
ค่ะอืม
ก็ ยังมั่นใจอยู่ว่าน่าจะได้ตามเป้าครับ
ค่ะโอเคสุดท้ายค่ะอยากให้ทางผู้บริหารฝากอะไรถึงนักลงทุนหรือว่าคนที่อยากรู้จัก NDR มากขึ้นค่ะ
ครับก็อยากจะฝากนักลงทุนนะครับแล้วก็ผู้ถือหุ้น ผู้ที่สนใจใน NDR ทุกท่านนะครับว่าเราเองเนี่ยพยายามมองไปในอนาคตนะครับเรามองธุรกิจอนาคตซึ่งเราเชื่อว่ายานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเป็นธุรกิจอนาคตจริงๆแล้วก็เราพยายามที่จะผลักดันทุกอย่างนะครับเพื่อที่จะเดินหน้าไปในธุรกิจเหล่านี้ตัว NDR เองเนี่ยก็จะพยายามที่จะสร้างพื้นฐานนะครับแล้วก็จะปรับตัวเองขึ้นไปเป็นพยายามจะไปเป็น holding company มากขึ้นจะไปลงทุนในธุรกิจที่เป็นเกี่ยวเนื่องกับพวกยานยนต์ไฟฟ้าหรือธุรกิจที่สามารถสร้างผลกำไรกลับมาให้ NDR ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ NDR กำลังพยายามเดินอยู่ครับ
ค่ะ
ก็ขอบคุณผู้ถือหุ้นทุกท่านนะครับแล้วก็นักลงทุนทุกคนที่ให้ความสนใจใน NDR ด้วยครับขอบคุณครับ
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณทางผู้บริหารมากๆนะคะที่ร่วมพูดคุยกับบอลแล้วก็พี่จิมในรายการขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณชัยสิทธิ์ขอบคุณค่
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ะ